หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper dot channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้มาแวะซื้อซาลาเปานะครับพอดีคุยกับแม่ค้าซาลาเปาเหลือบเห็นร้านกาแฟนะครับก็เลยตั้งใจจะมารีวิวร้านกาแฟนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูกันสักหน่อยครับ เดี๋ยวไปลองชิมกาแฟร้านนี้ดูก่อนนะครับ คืออาจจะไม่ได้ เตรียมตัวมารีวิวด้วยครับ เพราะว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะว่าสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆร้านกาแฟให้ดูนะครับ สภาพร้านโดยทั่วไปนะครับ หน้าร้านก็ออกจะดูดีครับ ดูดีจริงๆครับ แต่มันซ่อนสายตาครับ ถ้าไม่ได้แวะซื้อซาลาเปาเนี่ยมองไม่เห็น รอบๆเนี่ยก็ ก็ดูสวยงามดีนะครับ แล้วก็ของในก็จะมีของเก่าๆโชว์อยู่ด้วยครับ ชื่อร้านบ้านเบเกอรี่นะครับ homecake ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีเบเกอรี่นะครับ อันนี้ ผมก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจมารีวิว แต่พอได้คุยกับน้องที่ชงกาแฟครับ ผมเข้าใจถึงศิลปะของการชงกาแฟที่น้องเขาพยายามอธิบาย ลักษณะการชงกาแฟนะครับ การวางน้ำตาลไว้ในตำแหน่งไหนของของแก้วกาแฟนั้นๆนะครับ มันมีศิลปะแล้วก็ มี กลยุทธ์ในการชงกาแฟหรือศิลปะในการชงกาแฟที่แบบ ผมว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่ง ของคนทำอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับ ถ้าเรามีศิลปะคือใส่ใจกับการทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่ารสชาติมันมันก็น่าจะออกมาดูดี แล้วมันก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ หลังจากที่ผมซื้อมา ได้ชิมได้ดื่มแม้กระทั่งกาแฟนี่ก็กลมกล่อมนุ่มนวลหอม นุ่มนวลต้องบอกว่านุ่มนวลหอม นะครับ เดี๋ยว ต้องติดตามตอนต่อไปครับ อันนี้จะผมจะเข้าไปนั่งคุยกับน้องเลย จะมีการรีวิว กันอย่างชัดเจนเลยครับเพื่อไปนั่งคุยกันว่าที่มาที่ไปของร้านมายังไงนะครับ แล้วก็ แนวทางการหรือศิลปะการชงกาแฟน้องเขาเป็นยังไงครับ คือเขาอธิบายให้ผมฟัง แต่เผอิญอะ ผมไม่ได้ตั้งใจมารีวิวก็เลยไม่ได้อัดไว้ เสียดายจริงๆเหมือนกันครับ ถ้ายังไงรบกวนติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยผมจะบอกว่าร้านอยู่ตรงไหน ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ